สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พามะลิออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ อีกแล้วนะคะ พอดีช่วงนี้ตะวันไม่ค่อยได้ไลฟ์เลยนะคะ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าก็นะคะยังคงคิดถึงนะคะ ก็เลยวันนี้ มะลิออกมาเที่ยวนะคะ ฤกษ์งามยามดีนะ <laughs> ทำคลิปยาวซะหน่อยนะคะ แบบว่าอุ๊ยคิดถึงเพื่อนนะคะ ปกติก็จะทักทายสบายดีอะไรกันแบบนี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ตะวันค่อนข้างยุ่งมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็เลย อืม ไม่ค่อยได้ขึ้นเลยนะคะ วันนี้ก็เนาะ <laughs> เอาความน่ารักของมะลินะคะ มาให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเที่ยวข้างนอกได้สักประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็นั่งชมบรรยากาศนั่งชมนู่นชมนี่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้อากาศบ้านตะวันก็ค่อนข้างที่จะเย็นลงแล้วนะคะ ตอนเช้าๆเนี่ยถ้าสมมติว่าออกไปข้างนอกนะคะ อย่างเช่นเมื่อเช้าเนี่ยตะวันออกไปข้างนอกนะทุกคนนะ ออกไปทำธุระข้างนอกนะคะ จำเป็นจะต้องแบบว่าใส่เสื้อกันหนาวแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าอากาศมันเย็นช่วงเช้านะคะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงกลางวันอย่างตอนนี้นะคะ ก็อากาศก็อุ่นนะคะ อยู่ได้สบายๆเลยนะ ก็นั่นแหละค่ะ แต่ละวันนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์นะคะ อันอากาศก็บ่คือกันนะคะ ก็บ่คือกัน ยามเช้าๆมันก็สิเย็นๆแหน่ ยามมื้อคืนก็เย็นๆแหน่จักหน่อย แต่ถ้ายามแบบว่าถ้ายามสมมุติว่าตอนเที่ยงหรือว่าตอนกลางวันจั่งซี้ อากาศมันก็สิแบบว่าอุ่นนะคะ มันอาจสิร้อนจั่งซี้แหม ก็สิเป็นจั่งซี้แหละเนาะค่ะเนาะ อากาศเนาะ ดีที่ฝนไม่ค่อยตกนะคะ ก็บ่ค่อยดีปานใดดอก จริงๆแล้วตะวันก็อยากให้ฝนตกมากกว่านะ เพราะว่าตะวันปลูกต้นไม้เนาะค่ะทุกคน คนที่ปลูกต้นไม้ก็จะอยากให้มีฝนนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฝนก็บ่ค่อยตกเนาะ จริงๆแล้วฝนมันจะต้องตกนะคะ อากาศมันก็สิแบบหนาวสลับฝนอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบว่า four season นะคะ แต่ว่าปีนี้ฝนไม่ค่อยตกเลยนะคะทุกคน จักสิว่าเป็นเรื่องดีหรือเรื่องบ่ดีก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะ แต่ว่าอันน้ำในทะเลสาบก็แห้งๆจักหน่อยอยู่ ซึ่งปกติมันควรสิบ่แห้งแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันแห้งนะคะ ก็เลยเออ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็คงตกแหละเนาะ อ่ะ ความน่ารักของมะลินะคะ ช่วงนี้ยุงไม่ค่อยมีแล้วนะทุกคน ก่อนหน้านี้ตะวันก็ออกมาข้างนอกก็สิตบยุงนู่นนั่นนี่เนาะค่ะ แต่ว่าช่วงนี้เนื่องจากอากาศมันเย็นลงเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมียุงปานใดเนาะค่ะ มันก็เลยแบบนั่งสบายสบายเนาะ ถ้ามันได้ขึ้นแล้วมันก็สิได้แบบเออพูดยาวนะทุกคน ตะวันก็เลยอ่ะทำคลิปยาวดีกว่า หรือไม่ก็อาจจะอุ๊ย <laughs> นะทุกคนมันคิดถึงเพื่อนนะคะ คิดฮอดหมู่นะคะเนาะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับใครที่รับชมคลิปมะลินะคะ ใครที่คิดถึงมะลินะคะ ก็เนาะเอาความน่ารักของมะลิมาให้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีค่ะ